สวัสดีทุกท่าน วันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่
ขึ้น บันไดพระธาตุ
จังหวัดแพร่ครับนะฮะ
ช่อแฮ
วันนี้เรามีโอกาสดีนะครับ มาขึ้นสักการะบูชาพระธาตุช่อแฮ ซึ่งเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับของจังหวัดแพร่นั่นเองครับ อันนี้แอดมินก็กำลังเดินขึ้นนะบนสะพาน นะครับที่ ขึ้นเขาไปที่พระธาตุช่อแฮนั่นเองครับ100 กว่าขั้นนะครับนะถือเป็นบุญวาสนาของ แอดมินเองนะครับเอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านนะครับ
อันนี้พระธาตุช่อแฮนะครับ
พระธาตุช่อแฮ ผู้ที่เกิดในปีขาลครับนะมีโอกาสก็อย่าลืมมาสักการะบูชา นะครับขอพรเพื่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออันเป็นมงคลให้กับ
เป็นบรรยากาศ
ชีวิตของเรานั่นเองเดี๋ยว
ภายในพระธาตุนะครับ
เรามาชมบรรยากาศนะครับ ตรงพระธาตุช่อแฮอันนี้เป็นแนวตุงครับนะเพื่อเป็นสิริมงคลใน ภาคเหนือซึ่งมีความสำคัญมากเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาชมและมาติดตามในรายละเอียดกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
นี่คือบรรยากาศ นี่เป็นพระธาตุช่อแฮนะ
ถวายตุงถวายเจดีย์ทราย
นี่เราเดิน วนขวา3รอบครับนะ ไหว้องค์ พระธาตุช่อแฮนั่นเอง นี่จะรอดความเชื่อนะ ก็จะเป็นผู้ที่วันเกิด ปีเสือ เท่าที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้ก็เดิน3รอบนะครับ มันก็รอด นี่ช่วงลง อันนี้เป็นจุดขายของที่ระลึก มีหมวก นะ มีอุปกรณ์ความ สวยงามทั้งนั้นครับราคาย่อมเยานะ
ผู้ชายเท่ๆด้านในนะคะพี่ไปดูได้นะคะ
ครับ ได้ครับ
ใส่เบาๆคล้ายๆของพี่เลย
นี่เราเดิน วนขวา3รอบครับนะ ไหว้องค์ พระธาตุช่อแฮนั่นเอง
วัดอะไรก็ต้องไม่เลย
นี่จะลอดความเชื่อนะ
เอา ฝนตกใช่ป่ะ ไหนยายล่ะ
นี่จะเป็น ผู้ที่วันเกิด ปีเสือ เท่าที่เห็นเนี่ยครับ
กิจกรรม ถวายตุงถวายเจดีย์ทราย
นี่เราเดิน วนขวา3รอบครับนะ ไหว้องค์ พระธาตุช่อแฮนั่นเอง นี่จะลอดความเชื่อนะ
เอา ฝนตกใช่ป่ะ ไหนยายน่ะ
นี่จะเป็นผู้ที่วันเกิด ปีเสือ เท่าที่เห็นเนี่ยครับ อันนี้ก็เดิน3รอบนะครับ นี่ก็รอด กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามวิดีโอดีๆของเรา ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามวิดีโอดีๆของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ